โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะเราก็อยู่กับช่อง Master Gamer กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็จะทำการมาโปรโมทช่องคนอื่นอีกแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอลดเสียงแค่ประมาณอย่างนี้ นะ เราก็จะมาโปรโมทช่อง แต่ผมขอเข้ามาใน คลิปนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ โอเค หยุดไว้ก่อน แล้วก็กดมาตรงนี้นะ ไหนเราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหม โอเค ให้คุณกดไปตรงรูปนี้ใช่ไหมเนี่ย ช่องเจ้าจุดจุดเลยเนี่ย ฟึบ กดมันก็จะทำการมาที่ช่องนี้นะครับ ใช่แล้วผมจะมาโปรโมทช่องนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องนี้ด้วยนะครับนะ นะอย่าลืมไปติดตามช่องนี้ด้วยนะ ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดู โอเค ประมาณนี้แหละ <laughs> ก็อย่าลืมไปติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผมนะ ก็นะ ช่องนี้ก็ สนุกดีเนี่ยแล้วก็คลิปนี้ด้วย อย่าลืมไปกดไลค์ช่องนี้ด้วยนะครับ <laughs> โอเค นะถ้าสมมุติเราอยากหาช่องแบบ เนี่ยเราก็แค่กดไปตรงรูปนั้นก็จบ โอเค ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ช่องนี้ด้วยนะ